สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดครับ ก็วันนี้เรามาลุยกันต่อนะครับ สัปดาห์สุดท้ายนะครับ ก่อนที่เราจะไป เริ่มเดือนใหม่นะครับผม เรามาดู time frame week กันก่อนนะครับ time frame week นะครับ ก็จบ bullish นะครับ doji นะครับผม อาจจะลงมาเติมไส้หรือว่าจะขึ้นไปเติมไส้นะครับ แต่ถ้าเบรกไปได้นี่น่าจะ พุ่งอยู่นะครับผม ขอดู time frame day นะครับ time frame day ก็ จบ bullish นะครับ สร้างแนวรับเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้เล่นกันอยู่บริเวณแนวต้านระดับ time frame day นะครับผม ตอนนี้ก็ กำลังจะ ลงมาทำไส้นะครับ หรือว่าจะลงไปเลย อันนี้เราก็ต้องดูภาพเล็กนะครับผม time frame สี่ชั่วโมงนะครับ เหมือนจะไปในทิศทางลงนะครับ ตอนนี้ สร้างแนวต้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จ่อเบรกนะครับผม หนึ่งชั่วโมง อืม ตอนนี้น่าจะเล่นกันแบบ ปิ่มปิ่ม trend line นะครับ อืม แล้วก็ time frame day เขา เป็น bullish นะผมก็มีโอกาสที่จะเด้งขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปเล่นลงตอนนี้ถ้าเราดู time frame สามสิบ นาทีนะครับ เราจะเห็นว่ามีแนวรับซ้ายมือตรงนี้นะครับผม เห็นไหม ปึ๊บเขาอยู่กรอบนี้นะครับ ถ้าเบรกตรงนี้ขึ้นไม่ได้ก็ สี่ร้อยกว่าจุดนะครับผม ตรงนี้เขามีแนวรับนะ ถ้าเราไปเล่นเบรกก็ ไม่พอนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ จุดนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะ เป็น ใช้ trend line ได้นะ นี่นะครับ ผมคิดว่า อาจจะต้องหาจังหวะสวิงขึ้นนะครับผม อืม ตีเป้าไว้ปุ๊บ ปุ๊บ โอเค แผนตามนี้นะครับ ทองเรามาดู จี เจ กันนะครับผม จี เจ time frame week ก็โอ้ time frame week นะครับ สร้างแนวต้านนะครับ มีไส้ล่างนะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะมีโอกาสลงไปเติมไส้นะครับ week นี้นะครับ time frame day ก็ จบ bearish นะครับผม สร้างแนวต้านนะครับ สี่ชั่วโมง อืม ตอนนี้เหมือนจะเล่นบริเวณแนวรับระดับ time frame day นะครับ สี่ชั่วโมงก็ สร้างแนวรับเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ time frame ใหญ่เขาไปในทิศทางลง ผมก็เลยคิดว่า ถ้าเล่นขึ้นน่าจะเหนื่อยอยู่นะครับผม อืม จี เจ ผมว่าเอาไว้เล่นสั้นดีกว่านะครับ ก็เบรกกรอบนี้ไม่ได้ก็เป้า สี่ร้อย จุดนะครับผม กรณีเล่นลง อืม โอ้โห ผมว่าน่าจะรอเขาเบรกตรงนี้เลยนะครับ เพื่อลุ้นให้ลงมา สองร้อยกว่าจุดนะผม ก็แผนตามนี้นะครับผม ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีในการเทรดนะครับผมครับ